ส่วนที่จังหวัดยะลานะคะ เกษตรกรชาวสวนยางค่ะ หันมาปลูกไม้นะคะ เป็นไม้กฤษณาแปรรูปเพื่อที่จะนำไปทำเป็นน้ำหอม ส่งขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ก็คือต้นกฤษณากว่า 3,000 ต้นของนายอับดุลเลาะห์แวกาจิ ซึ่งตั้งอยู่บ้านหลักเขตนะคะ อยู่ที่ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาบนเนื้อที่ 11 ไร่ค่ะ ปลูกแทนการปลูกยางมาตั้งแต่ปี 2546 จนมาถึงปัจจุบัน สามารถที่จะนำไม้เหล่านี้นะคะ ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือว่าแชมพู โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะที่เขานำไปแปรรูปกลั่นออกมาทำเป็นน้ำหอมกฤษณา เนื่องจากว่ามีคุณสมบัติค่ะที่ติดนาน แล้วก็เป็นที่นิยมของสตรีชาวมุสลิม โดยจะมีการส่งขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ อย่างเช่นซาอุดิอาระเบีย มาเลเซียค่ะ ก็เป็นการสร้างรายได้ในแต่ละเดือนจำนวนไม่น้อยนะคะ ซึ่งในราคาขายค่ะ เขาจะขายอยู่ซีซีละ 2,000 บาทค่ะ
ทางด้านนายอับดุลเลาะห์แวกาจิเจ้าของสวนไม้กฤษณาได้เล่าให้ฟังว่า ตอนแรกแปลงนี้เป็นแปลงต้นยางครับ ประมาณ 11 ไร่ และได้เปลี่ยนหันมาปลูกต้นไม้กฤษณา ซึ่งสมัยนั้นแกนไม้กฤษณามีราคาแพง ตนเองจึงได้ไปศึกษาดูงานและลองปลูก สามารถปลูกได้ไร่หนึ่งถึง 300 ต้น ถ้าระยะ 2x2 ได้ถึง 400 ต้น อายุ 10 ปีขึ้นไปสามารถนำไม้กฤษณามาต้มทำน้ำมัน ส่วนใบเอาไปทำเป็นสบู่หรือแชมพู หากชาวบ้านสนใจปลูกไม้กฤษณาก็สามารถปลูกแซมสวนยางได้เช่นกันครับ